คืนแรก นั่ง ได้ยินเสียง แก๊บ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  ยิ่งดึกเสียงเนี่ยยิ่งหนัก จิตมันก็หลอนว่าเฮ้ยอะไรวะ แล้วก็มีเสียง เดินแก๊บ แก๊บ แก๊บ แก๊บแก๊บแก๊บ เอาไฟฉายส่อง และอยู่มาอีก 2-3 วัน
ครับ
สุดท้ายเจอวิญญาณดวงหนึ่งเป็นผู้หญิงแต่งชุดสีขาว แล้วก็อยู่ที่นั่นเป็นเวลา6 เดือนจนกระทั่งเราคิดว่าเราอะมีคุณวิเศษอะไรบางอย่างแต่เราไม่รู้ว่าเราจะไปลองกับใครพอดีมีพระภิกษุชรารูปหนึ่งพระชรารูปนั้นน่าจะมาสัก50 กว่าๆมาถึงปุ๊บขึ้นมาบนถ้ำมาถามว่าที่เนี่ยใครเก่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราชาครุฑเรื่องราวต่อไปนี้ ผมได้รับความเมตตาอีกครั้ง จากครูอาจารย์ท่านหนึ่ง ที่จังหวัดอยุธยา มาเล่าเรื่องของพระธุดงค์ที่ท่านเคยบวชเป็นพระมานานกว่า 8 ปี และได้ประสบพบเจอระหว่างออกเดินธุดงค์กลางป่า ถือได้ว่าเป็นคลิปตอนพิเศษของทางช่องตอนหนึ่งภาคต่อจากคลิปคนเจอพญาครุฑเพราะยังมีประสบการณ์เรื่องเล่าจากครูอาจารย์อีกมากมาย รวมถึงมีผู้ชมคอมเมนต์ถามเข้ามาเป็นจำนวนมาก อยากรับฟังต่อในเรื่องของพระธุดงค์ ในคลิปนี้เอง ครูอาจารย์ท่านนี้ได้เปิดเผยเรื่องราวเพื่อเป็นธรรมทานให้กับทุกท่าน ผมขอเริ่มนำเสนอเป็นตอนแรกในซีรีส์ชื่อว่าอดีตพระธุดงค์เล่าเรื่อง ตอนเกือบบ้ากลางป่า
ก็ยินดีที่จะ พูดให้คนที่เริ่มปฏิบัติใหม่ๆหรือ บุคคลที่ มีความ มั่นใจในตัวเอง สมัยก่อนอาจารย์เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองคิดว่าตัวเองเก่งคนหนึ่ง ตอนนั้นน่ะพอหลังจากออกพรรษาแล้วอ่ะ เริ่มต้น กว่าจะไปหาหลวงปู่สิมเนี่ย มันมีช่วงออกพรรษาแรก เราคิดว่าเราเก่งเราเลยออกธุดงค์คนเดียว พอออกธุดงค์คนเดียวเสร็จปุ๊บเนี่ย เราออกไปทางช่อง แก่งคอย ขึ้นเขาใหญ่ ฝั่งนู้นน่ะสมัยเด็กๆอ่ะ เราก็เคยฟังจากปู่ย่า มาก่อนปู่เคยเป็นนายพราน ขึ้นล่าสัตว์บนเขาใหญ่บ่อย ปู่บอกว่าบนเขาใหญ่อ่ะ มีหมู่บ้านสมิง
อืม
ใช่ไหม แล้วเราก็ ไปเรื่องนี้มันฝังอยู่ในหัวสมัยเด็กๆแล้ว13 14 ขวบ พอหลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็เรื่องนี้ก็เงียบไปแต่พอกำลังจะขึ้นเขาใหญ่ธุดงค์เดินขึ้นผ่านหมู่บ้าน ชาวบ้านบอกว่าท่าน ขึ้นทางนี้ระวังนะข้างบนนั้นน่ะ มีหมู่บ้านชนเผ่าสมิง แต่มันเงียบหายไปแล้วประมาณ60 ปี ใช่ไหม
อืม
และจากระยะเวลาที่เราฟังจากปู่มาก็อีก20 ปีก็ได้ประมาณสัก80 ปี แต่ เดินไปอีก ไปเจอคนทักอีกไม่ทักคนเดียวนะเอาท่านไม่กลัวเหรอข้างบนมีเสือสมิงนะ อ้าว แล้วก็ไม่เป็นไร ชาวบ้านเขาพูดแต่เราไปด้วยจิตบริสุทธิ์ แต่ในใจส่วนลึก
คิดอยู่
ยังคิดอยู่ยังมีความกังวลอยู่
ตอนนั้นที่ไหนอาจารย์จังหวัดไหนอาจารย์
ก็ ทาง ขึ้นทางนี่ไงแก่งคอย
แก่งคอย
ทางสระบุรีคือเขาใหญ่ด้านฝั่งนี้
ครับ อืม
เห็นไหมเป็นรอยต่อฝั่งนี้ขึ้นไป
ครับ
คือแต่จริงๆอ่ะมันมีเรื่อง เพิ่มเติมนิดนึงคือหมู่บ้านนั้นน่ะเขาบอกว่ามีตัวต่อเท่าแม่ไก่
ตัวต่ออุ้ยตัวใหญ่มากนะอาจารย์
อันนี้คือเรื่องเล่าของคนตรงนั้นนะ
ครับ
เมื่อประมาณสักเขาบอกก็พอๆกับหมู่บ้านสมิงอ่ะ60 ปี70 ปีที่แล้วแล้วก็
อืม
มี มนุษย์ครึ่งลิงครึ่งคน ตัวสูงประมาณเขาบอกประมาณเท่าคนแก่หลังค่อม
อืมฮึ
คือตรงนั้นมันมีสิ่งแปลกประหลาดอย่างนี้อยู่ แต่เราไปเนี่ย เราคิดว่าคำบอกเล่าคนชาวบ้านป่าแถวนั้นน่ะ เรามันอาจจะเชื่อถือไม่ได้เพราะว่าเขา
อืม
อะไรอ่ะอาจจะหลอนไปก็ได้
ครับ
อะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวเราขึ้นไปนี่เราก็ไป แล้วก็อาศัยหมู่บ้านนี่แหละแล้วก็เดินขึ้นลงบิณฑบาต ไปวันแรก ก็ปักกลดอยู่ในป่า บิณฑบาตมาลงมาวันแรก คืนแรกเนี่ยด้วยความที่เราไม่คุ้นพื้นที่อ่ะโดยธรรมชาติของคนแล้วมันนอนไม่หลับอยู่แล้ว จริงป่ะ
อืมจริงครับ
มันนอนไม่หลับอยู่แล้ว แล้วทุกครั้งที่ปักกลดจะจุดตะเกียงโคมไว้ข้างหน้าเพราะทำจนเคยชินแล้วเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าตะเกียงโคมไม่โดนไฟเนี่ย จะอยู่ได้ประมาณ3 ชั่วโมง
ครับ
ใช่ไหมเพราะถ้าเราจุดตอนประมาณ สัก4 ทุ่ม 4 5 6ก็ประมาณเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนใกล้ๆตีหนึ่ง เราก็อยู่เงี้ยของเราคืนแรก นั่ง ได้ยินเสียง แก๊บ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  ยิ่งดึกเสียงเนี่ยยิ่งหนัก จิตมันก็หลอนว่าเฮ้ยอะไรวะ แล้วก็มีเสียง เดินแก๊บ แก๊บ แก๊บ แก๊บแก๊บแก๊บ เอาไฟฉายส่องไม่เจออะไรเลย เราก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ใจส่วนลึกกลับคิดว่า เฮ้ยเสือสมิงหรือเปล่าวะมาลอง
อย่างที่เขาล่ำลือกัน
ใช่มาลองใจเราหรือเปล่า
ครับ
คืนสอง ก็เกิดอาการอย่างนี้อีก คืนสาม ก็เจออย่างนี้อีก แต่คืนที่สามเนี่ยการที่เราไม่ได้ผ่อนเนี่ยทั้งวันทั้งคืนเลยเนี่ยกลางวันเราก็นอนลำบาก ใช่ไหมจำวัดลำบาก เราก็ไม่ได้ทั้งวันทั้งคืนน่ะแทบไม่ได้พักผ่อนเลย ประมาณตีสาม ของวันที่จะเกิดเหตุการณ์คือด้วยวิบากกรรมหรืออะไรทำให้เราต้องเป็นคือช่วงเวลาตีสามนั่งสมาธิยิ่งวิปลาสหนักเพราะมันไม่ได้นอนนานเนี่ยมันฟุ้งซ่านว่าเสือจะมากินมันเดี๋ยวเสือจะมาหาเราเสียงต่างๆก็แก๊บเสียงนกเสียงต่างๆมันกลายเป็นหลอนไปเลย นะ เพราะพระธุดงค์เนี่ยไม่มีมีดไม่มีปืนไม่มีอาวุธใดๆทั้งสิ้น
อืม
มีแต่ตัวกับหัวใจอย่างเดียวเลยนะ แล้ว
ครับ
มีคำบริกรรมอ่ะพุทโธอย่างเงี้ย
แค่นั้น
เลยจากนั้นไปจำความไม่ได้เลยสติหลุดหายไปเลยช่วงตอนนั่งสมาธิตีสามปุ๊บมันฟุ้งซ่านหนักสติหลุดไปเลย มารู้ตัวอีกทีหนึ่ง มีเสียงขึ้นมาในหัวใจว่านึกถึงเราสินึกถึงเราสิตั้งสตินึกถึงเราสิ ปุ๊บ สักพักมีเสียงคำว่าพุทโธพุทโธขึ้นมาในหัวใจ ได้สติลืมตาตั้งสติได้โอ้พระอาทิตย์ ขึ้นแล้ว เฮ้ยนี่เรานานขนาดไหนเนี่ย พอถึงเวลาปุ๊บ พอดูนาฬิกาที่พอพระธุดงค์จะมีพกนาฬิกาเล็กๆไปอันหนึ่งเอ้า8 โมงเช้าแล้วโอ้บิณฑบาตก็ไม่ได้บินแล้วร่างกายเราผ้าผ่อนหลุดหมดเลยคือเหมือนคนบ้าเลยถอดผ้าทิ้งหมดเลย โอ้โหนี่อายผีสางนางไม้เลยนะ
อืม
เดินไปหยิบจีวรสบงสังคติ มาห่มใหม่เสร็จปุ๊บ ตั้งสติระลึกถึงคำ ระลึกถึงหนังสือที่เคยอ่านประวัติองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าเราตถาคตตอนออกวิเวกใหม่ๆ เราเจอ เสียงสัตว์ป่าเดินไปเดินมา จิตเราก็ฟุ้งซ่านแต่พอตั้งสติได้ เรา เห็นตามความเป็นจริง เราก็หลุดจากภาพมายานี้ทั้งหมด เสียงเนี่ยขึ้นมาในใจก็เลยทวนตามสิ่งที่เคยอ่านเคยเรียนมา ปรากฏ คืนถัดมาตั้งสติได้คืนที่สี่เอาไฟฉายเดินส่องดู เสียงแก๊บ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 ทั้งป่าเลย ปรากฏเป็นเสียงปวกป่ากำลังกินใบไม้แห้ง
อื มอาจารย์พยายามหาความจริงอยู่
ใช่คือตั้งสติแล้วไง
ครับ
ไม่กลัวแล้วเสือสมิงมาคือในใจว่าถ้าชาติก่อนเคยมีบุญมีกรรมต่อกันถ้าจะมากินก็กินไป คือพอเรา ยึดมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยึดมั่นในพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย มีเสาหลักอยู่ในใจซึ่งเป็น บุคคลผู้ประเสริฐสูงสุดในสามภพอยู่ในใจปุ๊บเนี่ยเราไม่กลัวอะไรแล้วเรามีสติแล้ว เราก็เดินตรวจดูปรากฏได้การบ้านหนึ่งอย่าง แก้การบ้านที่เราวิตกจริตไปหนึ่งอย่าง วิตกจริตที่สอง บางคืน เราไปฉายส่องเจอตาสีแดงตาสีเขียว ว่าเป็นตัวอะไร โอ้ทั้งกวาง ทั้งลิงลม
อืม
ทั้ง สัตว์กลางคืนบางชนิดบางหรือไม่ก็สัตว์บางชนิดตอนกลางคืนอ่ะมันมีตาสีเขียวตาสีแดง พอเห็นคลายความสงสัย
อืม
บอกอ๋อเราเนี่ยฟุ้งซ่านไปเอง สุดท้ายมันไม่มีอะไรเลย และอยู่มาอีก 2-3 วัน
ครับ
สุดท้ายเจอวิญญาณดวงหนึ่งเป็นผู้หญิงแต่งชุดสีขาวคืนนั้นคืนที่น่าจะประมาณคืนที่7คือเราอยู่จน7คืนตรงนั้นน่ะคืนที่7น่ะมาหาเราเรากำลังนั่งแผ่เมตตาอยู่ประมาณ เที่ยงคืนเพราะปกติหลังจาก4 ทุ่มนั่งเที่ยงคืนพอจะเลิกจากเที่ยงคืนก็จะนอนพัก
ครับ
แล้วก็จะไปตื่นอีกทีประมาณตี 3ทำวัดใช่ไหมปรากฏพอลืมตามาตอนเที่ยงคืนปุ๊บ เห็นผู้หญิงนั่งอยู่ข้างหน้าโกศหันไปดูนาฬิกาเอ้า มาจากไหนวะเนี่ยเที่ยงคืนแล้วแต่งชุดขาวที่เห็นเพราะว่าโคมไฟมันยังไม่ดับ
หน้าตาเขาเป็นไงอาจารย์
สวยมาก
อ๋อแต่ไม่ได้แบบมาแบบหน้าตาดุร้ายอย่างนั้นไม่ผู้หญิงสวยเลย
โอ้โห เอาอย่างนี้ดีกว่านะตอนนั้นได้เห็นในยุคนั้นนะ สวยกว่านางงามที่เคยเห็นสมัยตอนเป็นวัยรุ่นเลย
ครับครับ อย่างนี้ไม่ใช่ผีไหมอะอาจารย์ว่าเป็นนางไม้หรือว่าเป็นเจ้าที่อะไรอย่างเงี้ย
โอกาสเป็นได้ทั้งสองอย่างคือเป็นสัมภเวสีเราไม่รู้หรอกว่า
ครับ
เราไม่กล้า ที่จะส่งใจไปปฏิพัทธ์
ครับ
เพราะเดี๋ยวเขาจะ เพราะจากการที่เราถ้าส่งใจไปเรื่องที่ไม่ดีปุ๊บอาจจะ เป็นอาจจะมีสิ่งเป็นสิ่งเลวร้ายกับตัวเราเพราะเรากำลังเป็นภิกษุอยู่
อืม
เราได้แต่บอกในใจว่า เธอเป็นใครมาจากไหน เขาก็แหงนหน้ามาแล้วเขาก็ยิ้มให้ในใจว่าไม่เป็นไรยิ้มให้แปลว่าต้อนรับตอนนั้นเป็นพระก็เลยหลับตาแผ่เมตตาให้อีกรอบหนึ่ง นานเท่าไหร่ไม่รู้พอลืมตามาอีกทีหนึ่งปุ๊บ ดวงวิญญาณดวงนั้นที่แต่งชุดขาวมาอยู่ข้างหน้าน่ะได้หายไปแล้ว
อืม
พอหายไปปุ๊บเราก็ เขาคงมาโมทนาบุญกับเราเนาะเราที่เราก้าวข้ามอะไรหลายๆอย่างได้ คิดในแง่ทางดีไว้ก่อน
ครับ
เพราะเขามาแล้วเขายิ้ม พอเราก็แผ่เมตตาเรียบร้อยเราก็ทำวัดของเราสุดท้ายวันนั้นเราก็กลับ นะ เราก็ไม่ได้เจอ ดวงวิญญาณดวงนั้นอีกเลย แต่มันจะมีโอกาสเจอเพราะเราไปธุดงค์อีกรอบหนึ่งไปกับพระเพื่อนอีก5รูปไปขึ้นไปในช่องเนี่ยสุดท้ายไปเจอกับพระเพื่อนเพราะเราเตือนพระเพื่อนว่าที่เนี่ยมีนางไม้รักษาอยู่นะที่นี่ดุนะ
อ๋อแต่ว่าครั้งนี้อาจารย์เจอครั้งที่สอง
ครั้งที่2คือขึ้นหลังจากนั้นผ่านไปอีกประมาณ5ปี
ครับ
ขึ้นกันอีก5รูป
อืม
ขึ้นช่องเนี้ยแต่ตอนนั้นเราคิดว่าเราก็เราพอเอาตัวรอดแล้วแต่พระเพื่อนแต่ละองค์เขาก็อยากไป แล้วก็พาขึ้นกันพระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุห้ามเล่นหลอกผี แต่มีภิกษุอยู่2รูปชอบเล่นหลอกผีหลอกหลวงพี่องค์หนึ่งท่านกลัวผี เราบอกห้ามเล่นป่านี้นะป่านี้มีนางไม้รักษาอยู่นะพี่หลวงพี่เขาบอกเอ้ยท่านต่อยผมเป็นพระผมไม่กลัวหรอกปรากฏ ต่างคนต่างปรากฏกัน
หมายถึงในห้าคนนั้นจะมี
ใน5 องค์นะ
ห้าองค์นั้นจะมีอยู่สองคนที่หลอกผี
ชอบเล่นหลอกผีภิกษุอีกรูปหนึ่งซึ่งกลัวผี
อ๋อ ครับ
แล้วภิกษุก็ชอบบอกท่านต่อย เนี่ย คนนั้นน่ะหลวงพี่2องค์ชอบแกล้งผมบอก ก็ทำไงได้ก็หลวงพี่ก็ทำใจสิไม่ต้องไปกลัว ใช่ไหม ปรากฏ ประมาณน่าจะประมาณโดยคร่าวๆ3 ทุ่มกว่าๆเพราะในป่ามันมืดเร็ว เราเนี่ย เจออีกรอบหนึ่งตอน3 ทุ่ม แล้วเขาก็ยิ้มให้ แล้วเขาก็
คนเดิมที่อาจารย์เคยเจอ
คนเดิมมานั่งข้างหน้าเหมือนเดิมแต่ตอนนี้มาเร็ว3 ทุ่มเพราะคนไปกันเยอะต้องรีบต่างคนต่างจุดตะเกียงโคมกันต่างคนต่างจุด มันก็เริ่มสว่างคนละมุมห่างกันสักคนละ10 เมตร
ครับ
เราเจอปุ๊บเราก็แผ่เมตตาสาธุสาธุ ประมาณ5 ทุ่ม เสียงเอะอะโวยวาย ปรากฏหลวงพี่องค์ที่เล่นหลอกผีทั้ง2 องค์ อีกองค์หนึ่งวิ่งชนต้นไม้หัวแตก
อืม
อีกองค์หนึ่งอ่ะ วิ่ง ชนต้นไม้อีกเหมือนกันแต่รู้สึกว่าน่าจะ อาการหนัก ถึงขั้น แขนหักหรือเปล่าไม่รู้นะที่จำไม่ได้เลย ตกเช้ามาต้องรีบทำปฐมพยาบาลกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเตรียมตัวออกจากป่าตอนเช้าเลย
อืม
แล้วพอมาถึง อนามัย
ครับ
ถามว่าหลวงพี่ไปทำอะไรมา เมื่อคืนผมถูกผีผู้หญิงหลอก เอ้าเรายังไงหลวงพี่ โอ้ยท่านต่อย นั่งอยู่ในโกฏเลยผมไฟฉายส่องดูเปิดดูถามว่าโยมมาจากไหน หันหน้าข้างหันด้านข้าง สวยมากเลย แปลว่าหลวงพี่จิตคิดไม่ดีสิท่า ก็คงอย่างนั้นมั้ง พอคิดไม่ดีเสร็จปุ๊บหันอีกข้างหนึ่งลูกตาถลนออกมาเลย
อืม
ได้เรื่องเลยและทั้งสององค์โดนเหมือนกันหมดทั้งสององค์
อืม
ที่เล่นหลอกผีนะส่วนที่เหลือไม่โดน
ก็เหมือนไปลบหลู่ท้าทายเขาใช่ไหม
ใช่ซึ่งในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าก็บัญญัติไว้แล้วว่าภิกษุห้ามเล่นหลอกผีอาบัติ นี่คือเหตุตั้งแต่นั้นมาไปไหนมาไหนธุดงค์ด้วยกันก็ไม่กล้าเล่นหลอกผีอีกเลย ธุดงค์กันอีกปีกว่าเจออะไรอีกเยอะอีก4องค์เนี่ย
อืม
นี่ก็เรื่องหนึ่งแล้ว โอ้ย คือ พอเรากลับมาจากธุดงค์เนี่ย เราก็เข้าฝึกอยู่ในถ้ำเนี่ยเป็นเวลา6เดือนคิดว่าเราต้องเก็บตัวฝึกแล้วคือช่วงที่ตอนที่ไปธุดงค์คนเดียวนะอันนี้กลับมาเริ่มต้นใหม่ตอนกลับมาจากธุดงค์องค์เดียวเนี่ย ที่ไปเจอ ที่จิตวิปลาสตอนที่ คิดว่าเสือสมิงมีเนี่ย คิดว่าเรายังฝึกอ่อน ฝึกน้อยอยู่ กลับมาที่ตาคี ชื่อถ้ำแสงวิเศษ ตอนนี้เจ้าอาวาสท่านมรณภาพไปแล้วสนิทกันมาก ก็ไปอยู่ในถ้ำซึ่งถ้ำเนี้ย ถ้ำที่อยู่สมัยเมื่อ ปีพ.ศ. 2531 ถ้ำเนี่ย ยัง เป็นป่าเป็นเขายังมีหมี มีเลี้ยงผา แล้วยุคนั้นยังมีเสือหลงมานะออกข่าวว่ามีเสือหลุดมา แต่ตอนนั้นเราไม่ว่ากันแต่ณตอนนั้นน่ะเก็บตัวอยู่ในถ้ำ6 เดือนฝึกกสิณไฟอ่ะ ทั้งวันทั้งคืนเลย ไม่ออกมาเลยคือออกมาแค่บิณฑบาตกลับไป แล้วก็ลงส่งน้ำเท่านั้นทำอยู่เงี้ยตลอด6 เดือนอยู่ในถ้ำถ้ำนั้นน่ะเป็นถ้ำที่ไม่มีใครอยู่ได้เพราะใครไปอยู่ก็โดนผีหลอกหมดในถ้ำที่ไปอยู่เนี่ย
โอ้แต่อาจารย์อยู่ตั้งถึง6 เดือนน่ะ
ใช่ คืนแรกโดนเขาลองเหมือนกันเป็นวิญญาณผู้หญิงยืนอยู่ปลายเท้าจุดตะเกียงตอนเขากำลังฝึกกสิณไฟเนี่ย เป็นวิญญาณผู้หญิงยืนอยู่ปลายเท้า แต่แต่งชุดไทยนะตอนนี้เป็นแต่งชุดไทยเหมือนเป็นนางละครน่ะคล้ายๆอย่างนั้นจะเป็นนางฟ้าหรือเทวดาหรือนางประจำถ้ำแล้วก็ไม่รู้ เพราะถ้ำอย่างเนี้ย ถ้ำเนี้ยที่ไปนอนเนี่ยเนนเนี่ยมีองค์หนึ่งเคยไปนอนแล้วไปลบหลู่ดูถูกบอกว่า มาเลยกูไม่กลัวหรอกกูเนี่ยติดมีอาจารย์แต่ปรากฏ คืนนั้นเนนบีบคอตัวเองแล้วตะโกนเรียกบอกว่าผีบีบคอผีบีบคอตื่นกันทั้งวัดเลยตื่นกันทั้งถ้ำเลย
อืม
วิ่งมาดูปรากฏ เอามือบีบคอตัวเอง นะก็บอกเนนมีมือบีบคอตัวเองทำไมเปล่าหลวงพี่ผีบีบคอผีบีบคอตั้งแต่นั้นก็ไม่มีใครกล้าไปนอนแต่เราคิดว่า เนี่ย อย่างเงี้ยน่านอนเพราะทำให้เรามีสติตลอดเวลาแล้วพอนอนในถ้ำนั้นนะ เป็นคนเดียวนะ ที่ได้ยินเสียงปี่พาทย์ทุกวันเกือบทุกวันเลยอยู่ในถ้ำนั้นนะพอเจอผู้หญิงคนนี้มาหาหลังจากนั้นปั๊บพอเขายอมรับเราแล้วเนี่ยมาถึงยิ้มเนี่ยเขายอมรับปุ๊บ เราได้ยินเสียงปี่พาทย์แทบทุกวันเลยในถ้ำใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อนี่เราก็ตอบลำบากเพราะเสียงปี่พาทย์ในถ้ำพอเราอยู่ไปเรื่อย แล้วถ้ำที่อยู่เนี่ย เรียกอีกอย่างหนึ่งเขาเรียก เป็นชัยภูมิ พระพุทธเจ้าตรัสว่าที่ไหนเป็นที่ชัยภูมิที่นั้นเป็นที่ทำกรรมฐานขึ้นเพราะวันนั้นขณะที่นอนอยู่เนี่ย ได้ยินเสียงหนูร้อง หนูเนี่ย มันกำลังโดนงูเห่าเนี่ย ไล่กินแต่ปรากฏหนู4ตัวน่ะมันกระเด้งกำแพง เหลือเชื่อไหมถีบงู4ตัวเนี่ยกระเด้งกำแพงถีบงูตลอดเวลาแล้วก็นั่งดูบอกว่าเอ้ยไอ้ตัวไหนถูกกัดมันเข้าไปมีตัวใหม่ออกมาใหม่จนกระทั่งงูเห่าตัวเนี้ย เลื้อยหนีไปเอง
อืม
ตามหลักชัยภูมิที่พระพุทธเจ้าบอกไว้ว่าที่ตรงไหนสัตว์ผู้ถูกล่าชนะสัตว์ผู้ล่า ที่นั้นคือที่ชัยภูมิ เหมือนเมืองกรุงกบิลพัส ที่ได้ก่อตั้งเดิมทีเนี่ย เป็นที่ที่กวางโดนเสือไล่ สุดท้ายกวางหันหลังกลับมาสู้จนทั้งชนะเสือ
อ๋อ
เลยตั้งเป็นเมืองกรุงกบิลพัสที่พระพุทธเจ้าพ่อพระพุทธเจ้าได้ประสูติอยู่ที่เมืองกรุงกบิลพัสนี่แหละนี่คือที่มาของเมืองความหมายของเมือง
อืม
ที่เป็นชัยภูมิ
ก็แสดงว่าที่ไหนที่แบบสัตว์พวกเนี้ยที่กลับมาสู้เนี่ยก็คือเป็นชัยภูมิที่ดี
ใช่
อ๋อ จุดนี้ดีเลยอาจารย์ผมก็เพิ่งรู้ว่าคนผู้ชมก็จะได้รู้ด้วยว่าอ๋อแบบนี้นี่เองที่เป็นเรียกว่าชัยภูมิที่ดี
สัตว์ผู้ถูกล่าชนะสัตว์ผู้ล่า
อืมเข้าใจแล้วครับ
พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ยังไงว่าตรงนั้นเขาเรียกชัยภูมิ
ครับ
อยู่ในนั้นน่ะเราก็อยู่ที่นั่นเป็นเวลา6 เดือนจนกระทั่งเราคิดว่าเราอ่ะมีคุณวิเศษอะไรบางอย่างแต่เราไม่รู้ว่าเราจะไปลองกับใครพอดีมีพระภิกษุชรารูปหนึ่งน่าจะอายุประมาณสมัยก่อนเราอายุ20ปลายๆแล้ว พระชรารูปนั้นน่าจะมาสัก50กว่าๆมาถึงปุ๊บขึ้นมาบนถ้ำมาถามว่าที่เนี่ยใครเก่งมาลองวิชากันใครแพ้ก็ให้ออกไปผู้ชนะก็ครอบครองถ้ำนั้นต่อตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งเคยได้ยินนี่แหละแล้วบอก เออแปลกดีนะแต่พระภิกษุที่เป็นที่อยู่ด้วยกันอ่ะท่านเจ้าอาวาสอ่ะเจ้าสำนักอ่ะท่านลงมาธุระที่กรุงเทพ ก็เหลืออยู่ อาจารย์กับพระเพื่อนพระเพื่อนเนี่ยวิ่งลงไปบอกท่านอำพลท่านอำพล มีพระที่ไหนไม่รู้มาจะยึดถ้ำ ท่านอำพลขึ้นมาหน่อย เราก็ ขึ้นมาถึงปุ๊บพระชราผู้นั้นเอาหัวกะโหลกมาตั้งข้างหน้าแล้ว แล้วกำลังทำพิธี สวดอะไรก็ไม่รู้คาถาอะไรก็ไม่รู้ เลยถามหลวงพ่อมาทำอะไรมาลองวิชา ถ้าใครแพ้ออกจากถ้ำไป บอกเอาหลวงพ่อใช้สิทธิ์อะไรใช้สิทธิ์ว่า กูเก่ง
แกคิดแบบนั้นไง
ใช่ ก็บอกอ่ะโอเคพอดีเจ้าวาดอ่ะท่านไม่อยู่พอดีผมเป็นลูกศิษย์ เราก็คิดว่าเราเป็นลูกศิษย์เพราะว่าแต่จริงเจ้าวาดสนิทกันถือว่าเคยฝึกมาด้วยกัน
ครับ
เราก็ออกตัวว่าเราแหมผ่านลูกศิษย์ก่อนแล้วกันจะไปผ่านอาจารย์นะแล้วก็ผ่าน นั่งสักพักหนึ่งแล้วก็เข้ากสิณไฟที่เราฝึกอยู่ในถ้ำเนี่ยเป็นเวลา6 เดือนเนี่ย เข้าสมาธิตามขั้นตอนกระบวนการที่เราได้ เข้าใจในสิ่งที่เราเข้าใจ ระยะหนึ่งภิกษุชรานั้นหยิบหัวกะโหลกใส่ย่ามแล้วตะโกนว่ากูอยู่ไม่ได้แล้วถ้ากูอยู่นะของกูไปหมด พูดเสร็จปุ๊บ ก็เดินลงจากเขาแล้วก็ เดินหายไปในความมืดเลย แล้วพระเพื่อนมาถามเอ้าท่านต่อยทำอะไรบอก ไม่รู้เหมือนกัน เขาไปเองผมก็เข้าสมาธิตามที่ผมเคยฝึกมา
ก็คือนั่งสมาธิด้วยกันทั้งคู่
ใช่นั่งสมาธิลองวิชากัน ว่าพลังจิตใครมากกว่ากัน
อืม อืม
ปรากฏ อาจจะโชคดีก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำอาจจะช่วยก็ได้เราคิดในแง่มุมนั้น
ครับ
เลยหลังจากนั้นมาก็เลย ทะนงตนคิดว่าตัวเองเก่ง
อืม
ก็เลยเริ่มไปลองพระ แถวแถวข้างๆในอำเภอถัดไปในจังในตั้งแต่ตาคีไผ่สาลีลงไปถึงลพบุรีไปไล่ลองเลยนะ
ละแวกนั้นนะนะ
หลายละแวกนั้นค่อนข้างแบบ ไม่เสมอ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ ไม่ค่อยจะ พ่ายแพ้เท่าไหร่หลักของ ทำสมาธิเราไม่ได้แพ้เขา ก็เลยทะนงตนหนักเข้าไปอีกคิดว่าตัวเองอ่ะสำเร็จวิชา พอ ออกพรรษาปุ๊บ คิดว่า เราสมาธิเราเข้มข้นแล้วเราควรจะไปลองกับใครดี ตอนแรกคิดจะไปลองกับหลวงพ่อคูณ เริ่มขึ้น21แล้ว ประมาณต้นปี331ประมาณน่าจะมาเดือนกุมภานะ ก็ไม่ใช่ดิ ต้นปี31ประมาณพฤศจิกาใช่จำผิด31เพราะมันนานอ่ะ31พฤศจิกาออกพรรษาใหม่ๆก็เลยเตรียมตัวขึ้นไปหา นึกขึ้นได้ว่าเอ้ยหลวงพ่อคูณไกลไปโคราชทางนี้หลวงปู่สิมกำลังดังขึ้นไปหาหลวงปู่สิมดีกว่า ก็เลยจัดเตรียมตัว เดินทางขึ้นไปหาหลวงปู่สิม พอไปถึงสถานีเชียงใหม่แต่ในใจอ่ะตอนนั้นไม่คิดหรอกแต่พอผ่านมาตอนนี้คิดว่าหลวงปู่สิมท่านคงจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าท่านเลยเหมือนให้พระภิกษุ มาที่เป็นพุทธที่เป็นอุปถากของท่านอ่ะ มาอยู่แถวนั้นพอดี เราลงไปถึงปุ๊บไปเจอพระเลยถามท่านว่าหลวงพี่ครับ จะไป พระถ้ำผาป่องเนี่ยไปได้ยังไง จะไปหาหลวงปู่สิมบอก เราก็มาจากวัดถ้ำผาป่องพอดีมาทำธุระผ่านแถวนี้พอดีเลย ป่ะขึ้นถ้ำด้วยกัน
เหมือนท่านรู้ว่าเหมือนส่งให้คนมารอ
ใช่ ใช่
อาจารย์แล้ว
ใช่
ครับอืม
นะตอนนู้นไม่คิดนะตอนนี้น่าจะคือเริ่มคิดว่า
เออ
สงสัยคงท่านคงต้อง โปรดเราหรือไม่ก็ ยังรักเราอย่างน้อยส่งพระอุปถากมารอแล้วก็พาเราขึ้นไปถ้ำ พอไปถึงที่วัดถ้ำผาป่อง ด้วยจิตทนงตนคิดว่าตัวเองบรรลุธรรมแล้วนะคิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์เลยนะตอนนั้น
เพราะว่าอาจารย์ก็เจอดวลกับพระองค์นู้นรูปนี้มาเยอะอะไรเงี้ย
ใช่เราไม่เคยพ่ายแพ้เลยไงเรื่องไสยเวทนะ
ครับ ครับ
พอไปถึงปุ๊บ ก้าวแรกลงเลยขึ้นจะขึ้นเขาเหยียบปุ๊บในใจคิดเลยหลวงปู่ครับ พระอรหันต์มาแล้วนะครับ
นี่
ถ้าหลวงปู่เจอพระอรหันต์แล้วหลวงปู่เนี่ยจะคุยยังไงแน่ ปรามาสพระอริยเจ้าเนี่ยโอ้โหเครียดมากแต่ตอนนั้นเราไม่คิดเราคิดอย่างนั้นเราคิดว่าเราเป็นพระอรหันต์
ด้วยความที่เป็นพระยังหนุ่มอยู่ด้วยช่วงนั้น
ใช่
ครับ
พอเราเดินขึ้นไปจนถึง ปากถ้ำกำลังจะเข้าหลวงปู่สิมท่านกำลังเดินออกมานั่งตรงโซฟาหน้าถ้ำในใจก็ กระหยิ่มยิ้มย่องคิดว่าหลวงปู่เนี่ยบัดเนี้ยพระอรหันต์มาแล้วพอเดินเข้าไปถึงข้างหน้าปุ๊บอ้าวเป็นไง คิดมาตั้งแต่ตีนเขาเลยไม่ใช่เหรอคุณ โอ้โหอึ้งเลย เป็นไงล่ะพระอรหันต์
แกเหมือนรู้อะนะ
โอ้โห โดนใจเลย ไม่ได้บอกใครเลยแม้ทั้งพระ
เหมือนแก
ที่พาเรามา
เหมือนแกมองเห็น
ก็ไม่รู้
ครับ
เรากะขึ้นมาจะมาพูดอวดว่าเราพระอรหันต์มาแล้ว ท่านก็พูดสุดท้ายทิ้งอีกคำหนึ่งว่าเอาเชิญพระอรหันต์ขี้ไก่ <laughs> พูดแค่นั้นเองอะสะเทือนไปถึงห้องใจเลย เรานี่ปรามาสพระอริยเจ้าซะแล้วโยนบาตรโยนกฎทิ้งตึ๊บปุ๊บ ต้องคุกเข่าคานเข้าไปกราบเท้าท่าน หลวงปู่ครับผมผิดไปแล้วครับ ด้วยความที่ทะนงตนแล้วฝึกคนเดียวมาผมขอให้หลวงปู่งดโทษให้กับผมด้วยนะครับ ผมเป็นพระ ผู้ไม่รู้อะไรเลย ท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรคุณ ผมเจออย่างคุณมาเยอะแล้ว
อืม
ผมจะลงโทษคุณนะโดยการให้คุณอยู่กับผม7 วันตักน้ำให้ผมส่งน้ำเพราะคุณฝึกไฟมาดังนั้นไปตักน้ำให้ผมส่งซะแต่เราอยู่กันได้ไม่นานเพราะท่านเป็นธรรมยุตเอ้ยท่านแล้วผมเป็น คุณเป็นมหานิกาย จริงๆผมไม่ได้ถือหรอกนะ เพราะว่าตามหลักองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้แบ่งอะไรทั้งสิ้นผมเรียกคุณว่าพระบวชที่หลังผมพระบวชก่อนมีแค่นี้
อืมก็คือถ้าเป็นทางโลกก็คือประสบการณ์แหละอาจารย์
ใช่
ใช่ไหมของคนเรา
พระอริยเจ้าจริงๆนะไม่เคยแบ่งแยกธรรมยุตมหานิกาย
ครับ
ทุกองค์ที่ไปเจอ หลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป่องจะพูดคำว่าฉันเป็นพระบวชก่อนเธอเป็นพระบวชหลังหลวงปู่ล่าภูจ้อก็ หลังจากพอหลวงปู่สิมมรณภาพแล้วไม่รู้จะหาใครแก้อารมณ์ธรรมต่อไปหาหลวงปู่ล่าหลวงปู่ล่าก็พูดอย่างนี้เหมือนกันว่า คุณเป็นพระบวชที่หลังผมมาเป็นพระบวชก่อน
อืม
นะดังนั้น พระที่บวชที่หลังต้องเคารพพระบวชก่อน
ก็คือต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันแหละ
ใช่ถูกต้อง
ครับแค่นี้เอง
แม้ทั้งไปเจอหลวงปู่ศรีหลวงปู่เจี๊ยะ พูดคำนี้เหมือนกันหมดไม่เคยแบ่งแยกธรรมยุทธมหานิกายพระอรหันต์ไม่เคยแบ่งแยกเลยนะ
ครับ
จะพูดคำว่าแค่เป็นพระเหมือนกันแต่แค่บวชก่อนกับบวชหลัง นี่กล้ายืนยันเพราะทุกองค์ที่ไปพูดมาอย่างน้อยๆอาจารย์คิดว่าทุกองค์ที่ไปเจอมาเป็นพระอรหันต์แน่ หลวงปู่เหรียญท่านก็พูดว่าฉันน่ะบวชก่อนเธอน่ะบวชหลัง นะทุกองค์นี่ที่ไปเจอเป็นพระอรหันต์ทั้งนั้น
อืม
คือเมื่อเราได้เจอพระบุคคลผู้ประเสริฐแล้วเราจะได้ความรู้สิ่งที่เราติดขัดท่านจะแก้ แล้วพออยู่ได้ไปสักพักหนึ่ง พอครบ7 วันก็เลยกราบลาหลวงปู่หลวงปู่ครับเดี๋ยวผมขอ เที่ยวทางนี้อีกสักพักหนึ่งแล้วก็ จะกลับออกแล้วแต่คุณเลย นะก็ลากราบลาท่านลงจากเชียงดาว ปรากฏ ไปเจอ พระอีกองค์หนึ่งซึ่งกำลังจะขึ้นอำเภอพร้าว ชวนว่าในใจคิดว่าจะไปหาหลวงปู่แหวนต่อปรากฏพระองค์นี้ก็มาจากกรุงเทพ มาเจอกันบอกเอ้าท่านมาจากไหนผมมากรุงเทพเหมือนกันว่าคนกรุงเทพเหมือนกันโอเคคนกรุงเทพเหมือนกันป้าพอดีผมจะไปอำเภอพร้าวไปในหุบเขาที่หนึ่งพระเพื่อนผมเป็น รักษาการเจ้าอาวาสอยู่ หุบเขานี่น่าอยู่มากเลยภูเขาล้อมรอบบรรยากาศดีมากเลย เราก็คนใจง่ายซะด้วยเนาะ
อืม
ไปหลวงพี่ไปก็เลยธุดงค์เข้า อำเภอพร้าว
เรื่องราวของพระธุดงค์ยังไม่จบเพียงแค่นี้ ยังมีอีกหลายช่วงหลายตอนนะครับที่ต้องเจออุปสรรคมากมายกับสิ่งลี้ลับที่ได้พบเจอระหว่างทาง แม้กระทั่งนางตะเคียนที่กำลังโมโหณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรฝากกดติดตามช่องราชาครุฑไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ